หนทางที่มันสามารถทำให้เราเข้าไปสู่ จุดที่เราสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้จริงๆอะค่ะ นั่นก็คือการตลาดเครือข่ายหรือว่า MLM Multi Level Marketing การตลาดเครือข่ายเป็นวิถีทางหนึ่งค่ะที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดได้ และมันก็ เริ่มต้นด้วยทุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะ
มันเปิดรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง
ไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาแบบไหน การเงินแบบไหน ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เหมือนกันหมดเลย มาถึงตอนนี้นะคะ หลายคนอาจจะร้องยี้ หลายคนอาจจะส่ายหน้า หลายคนอาจจะปัดคลิปหนี แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่อุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะ ลองวางความคิดลงก่อนนะคะ การที่คุณมีความคิดแบบนั้น เพราะว่าคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์มาแล้ว คุณอาจจะเคยลองมาแล้ว มันปฏิเสธไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเห็นโอกาสเหมือนกัน แต่ลองแล้วมันทำไม่ได้ หรือเราเคยเห็นคนใกล้ตัวเรานะคะ ทำแล้วมันก็ทำไม่ได้ นั่นอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดของโลกใบนี้นะคะ มีคนบนโลกใบนี้มากมายที่สำเร็จในธุรกิจเครือข่าย แล้วก็เติบโตและมีชีวิตที่เป็นเจ้าของตัวเองได้จริงๆ ดอนเฟียล่าก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ย สร้างเครือข่ายและประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย เขาสามารถที่จะสร้างองค์กรได้ถึง 800,000 คนภายในเวลา 5 ปี แล้วที่มันว้าวไปมากกว่านั้นอะไรรู้ไหมคะ 90% ของคนที่อยู่ในองค์กรเขาเกิดจากทีมการตลาดที่เขาได้สอนได้วางระบบไว้ติดตัวแค่ 4 คนเท่านั้น ผมมันเจ๋งมากเลยใช่ไหม ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจเครือข่ายคุณจะรู้ว่าข้อมูลนี้มันเป็นไปได้เหรอนะคะ แล้วดอนเฟียล่าเนี่ยก็ได้พูดไว้ ชัดเจนมากเลยค่ะว่า 100% ของคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่าย เพราะเขาไม่ได้เข้าใจธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว แต่อีก 90% ของคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายก็ยังทำธุรกิจเครือข่ายแบบไม่ถูกต้อง ข้อมูลนี้พี่อุ้ยกล้ารับรองเลยว่ามันเรื่องจริง เพราะว่าพี่อุ้ยเองมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วพี่อุ้ยสามารถสร้างรายได้ได้จริง พี่อุ้ยรักธุรกิจเครือข่ายจริง แต่พี่อุ้ยก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้แบบเสถียรแล้วเกิด Passive Income ในธุรกิจเครือข่ายได้ แต่ด้วยว่าเรามาไกล เรารัก เรามาไกล และเราก็หยุดไม่ได้ เราถอยไม่ได้ เราเลยหาวิธีไปต่อ จนกระทั่งมาถึงวิกฤตโควิดอะค่ะ เราถึงได้มีโอกาสนั่งลงนิ่งๆ แล้วก็ศึกษาข้อมูล แล้วก็ไปเจอระบบของดอนเฟียล่า คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่ดอนเฟียล่าสอนไว้อะ มันไม่เหมือนกับที่พี่อุ้ยทำอยู่แม้แต่นิดเดียว นั่นมันทำให้พี่อุ้ยรู้ทันทีว่า อ๋อ พี่อุ้ยก็อยู่ใน 90% ของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายไม่เป็นเหมือนกัน มุมมองและวิธีการที่ดอนเฟียร่าได้แบ่งปันประสบการณ์ในการสร้างทีมเขาไว้ มันแสนง่าย เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา เราแทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรเลย เพียงแต่เราต้องเข้าใจหลักคิดและวิธีการแค่นั้นเอง ซึ่งหลักคิดและวิธีการนั้นต่างหากที่เรามองข้ามไป ใครที่เหมาะที่จะฟังข้อมูลของดอนเฟล่า พี่อุ้ยว่าคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว และอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆพี่อุ้ยอะค่ะ ก็คือรักในธุรกิจเครือข่าย รู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นไปได้แต่เราทำไม่ได้ ถอยกลับก็ไม่ได้เรามาไกลเกินไปซะแล้ว <laughs> และก็ หาวิธีการไปต่อยากเหลือเกิน หรือใครต้องการ หารายได้เสริม ต้องการทำธุรกิจแบบ smart smart chill ๆแต่ว่าขายของก็ไม่เก่งชวนคนก็ไม่เป็น เวลาก็ไม่ค่อยมี อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เหมาะกับท่านมากๆเลย หรือใครที่ทำงานจนเต็มเวลาแล้วเนี่ย แต่ยังมีภาระหนี้สิน ไม่มีเวลาแล้วที่จะทำงานเพิ่มนะคะ อยากทำธุรกิจอะไรก็ได้ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะไปใส่ใจตรงนั้น ข้อมูลนี้นะคะ เหมาะกับคุณมากๆเลย หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่แบบมีเงินมีทองแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเรายุ่งอยู่กับงาน ต้องเฝ้างาน ต้องดูงาน ปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลย ต้องเฝ้าร้านตลอดเวลา นี่ก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ควรจะได้ฟังข้อมูล ทำยังไงถึงได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้น EP ที่ผ่านมานะคะ ที่พี่อุ้ยพูดเรื่องการนำเสนอ 45 วินาทีนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราอะ เมื่อคุณฟังข้อมูลนั้นแล้ว คุณไม่ได้ทำอะไรนะคะ คุณมีแต่ความสงสัย คุณไม่ได้คิดจะทำธุรกิจ คุณยังไม่รู้เลยว่าธุรกิจนี้มันเหมาะกับคุณหรือไม่ คุณลองให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้ติดตามข้อมูลเหมือนกับที่พี่อุ้ยให้โอกาสตัวเองในการติดตามข้อมูลไปจนถึงบทที่ 5 เพื่อให้เรามีข้อมูลมากพอ ที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่า เฮ้ย ธุรกิจนี้เนี่ย เส้นทางเนี้ย มันเหมาะกับเราหรือไม่ ไม่งั้นข้อมูลเราจะไม่มากพอนะคะ แล้วก็น่าเสียดาย มันจะเป็นอะไรไปในเมื่อจริงๆแล้ววันที่เรารับฟังข้อมูล 45 วินั้นเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่เปิดรับข้อมูลมากขึ้นแค่นั้นเอง เรายังไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำ เราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์เท่านั้นเอง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม อันนี้จริงมากๆเลย ถ้าลองเปิดใจรับฟังข้อมูลนะคะ เมื่อท่านฟังข้อมูลจนถึงบทที่ 5 แล้วเนี่ย บางทีนี่อาจจะเป็นทางออกสำหรับท่านหรือคนที่ท่านรักก็ได้ เมื่อเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ บนเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง เราก็ควรจะหาครูบนเส้นทางนั้นที่เขารู้จริงอะค่ะ ที่เขามีผลลัพธ์จริงๆอะ ที่เขาสามารถส่งต่อประสบการณ์ให้เราลอกเลียนแบบได้จริงๆ เพราะไม่งั้นแล้วเราจะไม่สามารถเข้าถึงแก่นความรู้ที่แท้จริงเหมือนกับที่พี่อุ้ยใช้เวลา 10 กว่าปี ทำมันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้รู้วิธีการทำที่ถูกต้องจริงๆจังๆ ในคลิปต่อไปนะคะ พี่อุ้ยจะพาเราไปรู้จักกับดอนเฟียร่ากับแนนซี่เฟียร่าว่าทำไมสองคนนี้ถึงได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็น Business Trainer เขามีหลักคิดและวิธีการอะไรในการสร้างเครือข่ายได้ใหญ่โตขนาดนั้น เพื่อที่ถ้าเกิดวิธีการนั้นไม่ยากจนเกินไปและเราสามารถลอกเลียนแบบได้ นั่นก็เป็นโอกาสของเราเหมือนกัน เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ